สวัสดีค่ะทุกคนคุณครูน้ำฝนเองนะคะ อี พี นี้นะคะคุณครูน้ำฝนจะมาอาสอนวิธีการชำระ ค่าบริการนะคะของอามาตราของประกันสังคมมาตราสามสิบสามแล้วก็มาตราสี่สิบนะคะผ่านแอปพลิเคชัน Shopee Pay นั่นเองนะคะ สะดวกยังไงนะคะโดยที่ว่าเราไม่ต้องไปชำระที่เซเว่นหรือว่าเคาน์เตอร์เซอร์วิสเลยนะคะชำระง่ายๆแค่มีอินเทอร์เน็ตแล้วก็แอปพลิเคชันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูการวิธีการชำระกันเลยนะคะไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะให้ทุกคนโหลดแอปพลิเคชัน Shopee Pay ก่อนนะคะถ้าใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะคะสามารถดาวน์โหลดได้ที่ Play Store เลยนะคะ แต่ถ้าใครที่ดาวน์โหลดแล้วนะคะก็ให้เปิดมาเลยค่ะคลิกมาเลยนะคะ Shopee Pay อ่า แล้วเรานะคะก็ทำการเติมเงินปกติเลยนะคะที่แอป อ่า แอปพลิเคชันการเติมเงินเลยกรุงไทยเน็กหรืออะไรที่เป็นเน็ตแบงก์ของธนาคารต่างๆนะคะทุกคน หลังจากนั้นให้ทุกคนมองหาคำว่าจ่ายบิลค่ะ อ่า เสร็จแล้วนะคะให้เลื่อนหาคำว่าบิลประกันและประกันสังคมนะคะ ปึ๊บ หลังจากนั้นเขาก็จะมีให้เราเลือกมากมายเลยนะคะว่าเราจะเลือกการชำระบิลของอ่าประกันแบบไหนนะคะเราก็เลือกประกันสังคมมาตราสี่สิบค่ะทุกคนหลังจากนั้นเขาก็จะให้เรานะคะใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะพอเราใส่เสร็จปุ๊บก็ทำการเช็คบิลแล้วก็ชำระเสร็จเป็นการเสร็จสิ้นในการชำระนะคะเขาก็จะรวมยอดให้เราเลยนะคะว่าเราจะต้องชำระเดือนละเดือนละเท่าไหร่หรือว่าค้างชำระไหมนะคะเขาก็จะรวมยอดไว้ตรงนั้นให้เราเลยนะคะสะดวกสบายมากเลยไม่ต้องเสียเวลาไปที่อื่นนะคะสามารถชำระผ่าน Shopee Pay ที่เดียวจบเลยนะคะ ยังไงก็ ลองไปใช้กันดูนะคะทุกคนถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูน้ำฝนด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ